โอ้จะวิ่งไป สวัสดีครับ วันนี้จะพาน้องๆมา เอ่อถอด ปีกนกครับผม เราจะมาถอดปีกนกตัวนี้ เห็นไหมเราจะมาถอดปีกนกตัวนี้นะครับผม เอาไปอัดบูทใหม่ครับผมดูบูทนี้มันขาดครับผม เห็นไหม ขอไฟฉายหน่อยดิเปิดไฟหน่อย นี่ บูทตรงนี้มันขาดครับผม
ถอดมาแล้วค่อยดู
อ่า เดี๋ยวถอดมาเดี๋ยวค่อยดูมา เราจะมาถอดโช้คออกก่อนครับ ทำไมโช้คข้างบนมันหลุดจังเลย
โช้คหลวมหรือเปล่า
เนาะมันเป็นอย่างนี้แหละ เออ เราต้อง ดันตรงนี้ไปก่อน ว่าจะต่อไง ไม่ถนัดว่ะ ต่อ เข้าไป ไปสิจ๊ะ ไปสิจ๊ะ
จะร่วงใส่ขา
ไม่ร่วงหรอกปีกลูกหมากยังไม่ได้ถอดเลยจะร่วงได้ไง เออ นี่ ถอดออกมาอย่างนี้
มันจะหลุดไหมอ่ะ
มาหาเชือกมาวัดใหม่ อ่าอย่างนี้เขาจะได้ตัดได้เนาะ อ่ะหาเชือกมาด้วย พี่ใช้เบอร์อะไรเนี่ย โอ้หมดแล้ว เราจะถอดลูกหมากปีกนกล่างนะครับผม อันนี้วิดีโอนี้ต่อกันกับเมื่อกี้ใช่ไหม อืม นะครับผมเราเราจะถอดลูกหมากปีกนกล่างกันก่อนนะครับผม ทีนี้ เราก็จะใช้ นี่เหมือนเดิม เสียบเข้า ตัวนี้ได้ใช้บ่อยนะเนี่ย เนี่ยพี่เคาะหน่อย แต่ไม่ถูกใจตรงนี้ อ๋อ ถ้าเรา เจียมันออกปุ๊บมันก็จะอ่อนไง มันก็ต้องแข็งก็ต้องหนาแบบนี้ แต่ว่าเราต้อง ผลักดันตัวนี้แทน ต้องผลักดันตัวนี้แทน มันจะดีดใส่ขาพี่ไหมเนี่ย อ่ะเราเตรียมตัวครับผม เออเดี๋ยวจะหาอะไรมารัดไว้นะครับเผื่อมันดีดนี่ครับผมเราจะมัดเชือกไว้ นะครับผมเผื่อมันดีดนะครับผมถ้ามันดีดแล้วมันจะร่วงนะครับผมเราจะจับไม่ทัน อ่ะถ้าสมมติว่าอย่างนี้มันดีดตึ๊บมันร่วงมันก็ยังติดเชือกนี้อยู่นะครับผม ก็จะไม่ทับขาเรานะครับผม
มืด
ดีดโทรศัพท์แตก ไหนขอขยับ นั่งฝั่งนี้นะ ตกใจ อือ ใจหมดเลยฮะ โอ้ ปนั้นอ้อมบอกไม่ต้องถอด หมดสิทธิ์อ้อม ถ้าไม่ถอดออกนะ ไม่ออกหรอก โอ้ ร้อนนะ ก็ยัง ก็ยังใช้ได้อยู่ แต่ว่า มันก็หลวมแล้วแหละ แต่ทีนี้ อ่า เราก็เปลี่ยนใหม่เพราะว่า ถ้าเราไม่เปลี่ยนนะ เวลา เอ่อ เราจะเปลี่ยนใหม่เนี่ย มันจะต้องถอดนี่ถอดนี่อีก มันจะทำให้ตัวอื่นที่เราถอดมันเสียหายนะครับผม กว่าจะมาเปลี่ยนแค่ตัวเดียวนะครับ ดังนั้นเราก็ ไล่ไปเลย หมดเลย อ่ะ โอเค เรียบร้อย